สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้ง วันนี้ครูจะสอนเรื่องของอักษรนำนะคะ ยังคงเป็นเรื่องของอักษรนำนะคะ อักษรนำคือพยัญชนะ ที่มีสองตัวอยู่ร่วมกันนะคะ อยู่ร่วมกันในสระเดียวกัน แต่ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ ในวันนี้เราจะมาฝึกอ่าน อักษรนำที่มี หอนำวอนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านอักษรนำที่มีหอนำวอกันนะคะ คำแรกคือคำว่าหวี วิธีการอ่านนะคะ เหมือนทุกคลิปที่เรา ผ่านมาแล้วนะคะ หอวอให้เติมออ่างเป็นหอวออวอ เราต้องอ่านออกเสียงหวอ คำว่าหวีจะอ่านว่า หวอ อี หวี อ่านว่า หวี อ่ะ ต่อต่อไปนี้นะคะ เราจะอ่าน คำที่มีหอ นำวอออกเสียงหวอ คำที่มีหอนำวอออกเสียงหวอ หวอ ไอ ไหว ไม้โท ว่าย อ่านว่า ว่าย หวอ อายอ หวาย อ่านว่า หวาย หวอ อา นอ หวาน อ่านว่า หวาน หวอ แอ นอ แหวน อ่านว่า แหวน หวอ อะ ดอ หวัด อ่านว่า หวัด หวอ อุ ดอ หวุด หวอ อิ ดอ หวิด อ่านว่า หวุด หวิด หวอ แอ งอ แหวง ไม้เอก แหว่ง อ่านว่า แหว่ง หวอ อา นอ หวาน ไม้เอก หว่าน อ่านว่า หว่าน หวอ เอะ เวอะ อ่านว่า เวอะ หวอ แอะ แหวะ อ่านว่า แหวะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามทันไหมคะ อ่า เด็กๆอย่าลืมนะคะ คำที่มีหอนำวอให้ออกเสียงหวอ คำที่มีหอนำวอให้ออกเสียงหวอนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านตามไม่ทันนะคะ เด็กๆกลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านพร้อมคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ